I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ไม่ได้ไปต่อ5ข้างลิเวอร์พูลนะครับเจาะโละฟรีหลังจบซีซั่นนี้5แข้งหงเตรียมถูกโละ ลิเวอร์พูลนะครับจับนักเตะหลายรายต่อสัญญาฉบับใหม่ไปแล้วก็จริงนะครับแต่ก็ยังมีอีกไม่น้อยเลยที่สามารถย้ายออกจากสโมสรได้แบบไม่มีค่าตัวหลังจบฤดูกาลนี้ นักเตะอย่างโมซาลาห์โจโกเมสดิโกโซตาและฮาวิเลียดลงน้ำหมึกอยู่รับใช้สโมสรต่อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่สำหรับนักเตะบางรายยังไม่เป็นที่แน่ชัดถึงอนาคตแม้ว่าพวกเขาจะเป็นอิสระหลังจบซีซั่น 2022-2023 โดยเฉพาะ 5 พ่อค้าแข้งที่เหลืออยู่เหลือสัญญากับหงแดงจนจบซีซั่นนี้เท่านั้นนะครับ 1. โรเบโต เฟอร์มิโนคือหนึ่งใน3หัวหอกระดับพระกาฬของวงการลูกหนังในศึกพรีเมียร์ลีกที่เคยเล่นเคียงบ่าเคียงไหล่กับโมฮัมเหม็ดซาลาห์และซาดิโอมาเน่ดาวเตะทีมชาติบราซิลกระทุ้งประตูให้กับหงแดงไปเกินกว่า 100 ลูกไปแล้วและมีส่วนสำคัญทำให้ทีมของเจอร์เก้นคล็อปได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ FA คัพ ลีกคัพยูฟ่าแชมป์ลีกยูฟ่าซูเปอร์คัพและสโมสรโลกอย่างไรก็ดีในปี 2020 ยอดทีมจากเมืองเมอร์ซีไซส์ ตัดสินใจปรับโฉมแผงเกมรุกใหม่หลังเซ็นสัญญากับทั้งลุยดิอาร์ตและเดวินนูเยสมาจากปอร์โตและเบนฟิก้าพร้อมต่อสัญญาให้กับสตาร์ทีมชาติอียิปต์อีก 3 ปีหลังปล่อยให้ซาดิโอมาเน่ย้ายไปค้าแข่งกับไบเยิร์นมิวนิกในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ก็ได้ด้วยกันเฟอร์มิโนเกือบอำลาหงแดงลิเวอร์พูลเช่นเดียวกับดาวเตะทีมชาติเซเนกัลหลังจากที่ตกเป็นข่าวลืออย่างหนักกับยูเวนตุส แต่เจอร์เก้นคล็อปแสดงเห็นอย่างชัดเจนว่าเขาต้องการเก็บพ่อค้าแข้งชาวเมืองกาแฟเอาไว้กับทีมต่อไปบ๊อบบี้มีความสำคัญกับเรามากเขาเป็นหัวใจสำคัญและเป็นวิญญาณของสโมสรแห่งนี้เราไม่อาจเล่นได้แบบนี้แน่หากไม่มีบ๊อบบี้ เจอร์เก้นคล็อปกล่าวเอาไว้เมื่อเดือนกันยายนในปี 2022 นะครับ กระนั้นก็ดีถึงแม้ณตอนนี้เฟอร์มิโนมีอายุ 30 ปีแล้วและไม่ใช่ชื่อแรกที่ถูกส่งลงสนามเป็นตัวจริงเหมือนก่อนแถมไม่มีข่าวความเคลื่อนไหวถึงการต่อสัญญาของเขาเช่นกันนะครับ 2. นาบีเกตา หลังรายเพลงเตะได้อย่างโดดเด่นกับอาร์ไบเลซิกลิเวอร์พูลก็ดึงตัวนาบีเกตามาร่วมทีมในปี 2018 ด้วยค่าตัว 48 ล้านปอนด์แต่เอาเข้าจริงๆมิดฟิลด์ทีมชาติกินีก็แบกรับความกดดันไม่ไหว และก็ประสบปัญหากับอาการบาดเจ็บเพิ่มเข้าไปอีกจนส่งผลให้เจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้อย่างทุลักทุเลจากที่เห็นกันอยู่เกตาเป็นตัวเลือกในแดนกลางที่ด้อยกว่าฟามิโยจอร์แดนเฮนสันและติโก้แต่ถึงนั้นกุนซือชาวเยอรมันก็เอ่ยยกย่องเขาจากผลงานในเกมนัดชิงชนะเลิศคาโลครับและเอฟเอคัพเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา อนาคตของนาบีเกต้ายังดูสดใสมันยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะพูดถึงการต่อสัญญาฉบับใหม่เจอร์เก้นคล็อประบุก่อนหน้าที่ดาวเตะทีมชาติกีนีรายนี้จะลงบู๊ให้กับสโมสรครบ 100 นัดเมื่อเดือนมีนาคมปี 2022 ผมได้ยินมาว่ามันจะเป็นเกมที่ 100 ของนาบี มันเป็นตัวเลขที่น่าประทับใจ แต่มันก็เพิ่มมากกว่านี้แน่ หากเขาไม่บาดเจ็บ เขาเป็นนักเตะชั้นยอด ด้วยเหตุผลนี้เราจึงซื้อเข้ามา แม้ดีแอตแลนติกจะเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลพยายามต่อสัญญาฉบับใหม่กับเขา แต่สกายสปอร์ตเยอรมันรายงานไปอีกทางว่าการเจรจากันระหว่างสโมสรกับนักเตะชะงักกันลงไปแล้ว และไม่มีสัญญาณว่าจะมีการตกลงกันได้ 3. อเล็ก ออกเล็ก แชมเบอร์เลน อเล็ก ออกเล็ก แชมเบอร์เลนครับย้ายจากอาร์เซนอลมาร่วมทัพกับสังเวียนแข้งแอนฟิลด์เมื่อปี 2017 ด้วยค่าตัว 35 ล้านปอนด์แต่ไม่มีสภาพร่างกายที่ฟิตสมบูรณ์นับตั้งแต่ที่ประสบปัญหาเอ็นหลังหัวเข่าฉีกขาดเมื่อเดือนเมษายนในปี 2018 โดยเหตุผลนี้พ่อค้าแข้งชาวอังกฤษจึงหมดสิทธิ์ติดโผขุนพล 11 คนแรกของเจอร์เก้นคล็อปที่ได้ออกสตาร์ทเกมพรีเมียร์ลีก 9 นัดเท่านั้นในซีซั่น 2021 ถึง 2022 ขณะเดียวกันก็มีรายงานระบุว่าหงแดงพร้อมขายเขาหากได้เม็ดเงิน 10 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่มีทีมไหนยื่นข้อเสนอเข้ามา โดยในวัย 29 ปีแล้วนะครับ อดีตนักเตะไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลยังรั้งสนามเช่นเดิมจากปัญหาอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาหลังในช่วงปรีซีซั่นและไม่มีแนวโน้มว่าจะได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่เลยล่ะครับ 4. เจมส์ มิลเนอร์ นักเตะที่ย้ายมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้แบบไม่มีค่าตัวเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2015 เจมส์ มิลเนอร์รับใช้ลิเวอร์พูลเป็นอย่างดีนะครับกองกลางจอมเก่าซึ่งใกล้ที่จะลงเล่นให้กับทีมลิเวอร์พูลครบ 300 นัด ยังโชว์ฟอร์มในระดับท็อปได้ แถมมีอิทธิพลในห้องแต่งตัวอีกด้วย เขาเป็นแบบอย่าง ผมบอกกับเขาเลยว่าเราไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จได้เลยหากปราศจากเจมส์ มิลเนอร์ เจอร์เก้นคล็อปกล่าวเอาไว้เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา ไม่ว่าเขาจะได้ลงสนามหรือไม่ เขาสร้างมาตรฐานเอาไว้ให้หลายๆคนได้เดินตาม อันที่จริงเจมส์ มิลเนอร์สามารถย้ายทีมแบบไม่มีค่าตัวในช่วงซัมเมอร์ แต่เขายอมรับค่าแรงที่ลดลงเพื่อต่อสัญญากับทีมอีกปี โดยสตาร์ดังในวัย 36 ปี ก็ตกเป็นข่าวบอกปัดข้อเสนอจากทีมอื่นในศึกพรีเมียร์ลีก และถึงขณะนี้ต้องรอดูกันว่าหงส์แดงจะเสนอสัญญาฉบับใหม่กับเจมส์ มิลเนอร์ลงน้ำหมึกเพิ่มหรือเปล่า 5. อาเดรียน หลังอำลาเวสต์แฮมยูไนเต็ด อาเดรียนก็ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลแบบไม่มีค่าตัวในปี 2019 ด้วยการสวมบทเป็นแบ็กอัพให้กับอาลีซงเบเกอร์ มือกลางชาวสเปนได้ประเดิมเฝ้าเสากับหงส์แดงเกมยูฟ่าซุปเปอร์คัพ ต่อกรกับเชลซี และเซฟลูกจุดโทษจากแทมมี่อับราฮัมพาทีมกำชัยชนะจากการดวลจุดโทษกับเชลซี ทว่านับจากนั้นอาเรียนก็ก่อความผิดพลาดหลายครั้ง และปัจจุบันหล่นไปเป็นโกมือ 3 ของสโมสรลิเวอร์พูลหลังจากเควินเคลเฮอร์ขยับมาแทนที่ ขณะที่ซีซั่น 2021 ถึง 2022 อาเรียนได้ลงเล่นในเกมชุดใหญ่แค่นัดเดียวเท่านั้นในเกมคาราครับ รอบที่ 4 ที่พาทีมชนะเปรสัน แต่ถึงวันนี้นายทวันวัย 35 ปีเริ่มคิดที่จะย้ายสังกัดแล้ว ผมขอบอกว่าใช่ ผมอยากกลับลาลีกาสเปน อาเรียนเอ่ยกับสื่อเมืองกระทิงดุสเปน เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ นี่คือ 5 นักเตะนะครับที่อาจจะลาลิเวอร์พูลหลังจบซีซั่นนี้นะฮะ ระวังบ่อน้ำมันฝั่งขวาอาแจกโหดกว่าเดิมเจาะ 5 ข้อก่อนเกมลิเวอร์พูลดวลอาแจก 5 ข้อก่อนดวลเดือด เจอร์เก้นคล็อปนะครับมีภารกิจในการเรียกศรัทธาจากสาวก The Kop กลับขึ้นมาหลังพวกเขาต้องรับมืออาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม A ในวันอังคารที่ 13 กันยายนนี้โดยสถานการณ์ของหงส์แดงไม่ค่อยสู้ดีนักเมื่อเกมแรกบุกไปแพ้นาโปลียับเยิน 1-4 ฉะนั้นแบบนี้เป้าหมายเดียวที่เจ้านายใหญ่ชาวเยอรมันต้องการก็คือการคว้า 3 คะแนนให้ได้หากทำไม่สำเร็จสถานการณ์ของทีมอาจจะย่ำแย่และส่งผลกระทบไปต่อถึงสภาพจิตใจและฟอร์มการเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกด้วยนะครับ ประเด็นที่ 1 เกมรุกอัตคัดการทำประตู หนึ่งในปัญหาใหญ่เลยของลิเวอร์พูลก็คือเกมรุกที่ขาดแคลนจำนวนประตูหากไม่นับหลุยส์ ดิอาซแล้วนะครับต้องยอมรับว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์โรเบโตเฟอร์มิโนและดาร์วินนูนเยสยังไม่สามารถควานหาฟอร์มเก่งได้เลยโดยเฉพาะบังโมกับนูนเยสต้องบอกว่าฟอร์มน่าผิดหวังจริงๆฝ่ายแรกผลงานที่เคยยิงโหดในช่วงที่ผ่านมายังไม่โผล่มาให้เห็นเลยในซีซั่นนี้ส่วนดาวเตะทีมชาติอุรุกวัยก็ดูเหมือนสภาพกลายเป็นแข้งร้อนรนจับบอลไม่นิ่งวิ่งมั่วซั่วขาดความมั่นใจนี่เป็นจุดที่เจอร์เก้นคล็อปต้องเรียกสตินูนเยสกลับให้ได้ไม่งั้นชีวิตในการค้าแข้งของเขาอาจจะพังพินาศแง่ๆขณะที่ตัวความหวังอีกรายอย่างดิโก้โซต้าแม้จะหายบาดเจ็บแล้วแต่นักเตะก็ยังขาดแมตช์ความฟิตฉะนั้นต้องใช้เวลาอีกสักพักในการเรียกฟอร์มสุดยอดกลับขึ้นมาด้วยเหตุผลนี้ในเกมพบกับอาแจกถ้าแนวรุกของเจ้าบ้านไม่สามารถกลับมาเปิดโหมดโหดได้อีกแล้วแล้วก็คงเป็นเรื่องยากที่จะคว้า3คะแนนที่ต้องการได้นะครับ ประเด็นที่ 2 แนวรับต้องขันน็อตความมั่นใจ สำหรับในเรื่องแผงแบ็คโฟนณตอนนี้พวกเขาต้องเจอกับปัญหาใหม่นั่นก็คือการเลี่ยงของแอนดรูว์โรเบอร์สันฉะนั้นในเกมทางริมเส้นทางฝั่งซ้ายจะเป็นโอกาสของคอสตาสมิกัสที่จะได้ลงโชว์ลีลาอีกครั้ง โดยสำหรับแข้งเกรดศักยภาพไม่ค่อยแตกต่างจากโรเบอร์สันแถมยังมีจุดเด่นเรื่องการเปิดบอลที่แม่นยำซะด้วยฉะนั้นนี่เป็นโอกาสที่เขาจะได้พิสูจน์ตัวเองอีกครั้งอย่างไรก็ตามข่าวดีทำให้สาวก The Kop พอใจและโล่งใจได้บ้างนั่นก็คือการที่เจอมาติกกลับมาฟิตสมบูรณ์เต็มร้อยและพร้อมลงเล่นร่วมกับเวอร์กิล ฟานไดค์หลังจากเกมที่ผ่านมาโจโกเมสทำเอาทีมต้องย่ำแย่จากการเล่นที่ละหลวมและชงช่างจนทีมเสียหายหนักขณะที่ยักษ์ดัตที่ฟอร์มหลุดน่าจะกลับมามั่นใจมากขึ้นเมื่อได้ยืนจากคู่กับมาติปงานนี้คู่หูเซนเตอร์แบ็กสามารถกลับมาประสานงานกันได้อย่างลงตัวอีกครั้งแนวรุกของอาแจ็กซ์ก็คงยากที่จะเจาะเข้าไปสร้างความอันตราย ประเด็นที่ 3 เทนต้องตั้งสติกลับคืนมาอีกครั้ง เทนส์อเล็กซานเดอร์โนนะครับต้องพิสูจน์ให้โลกได้เห็นว่าเขาไม่ใช่นักเตะติดเก๊กหรือเย่อหยิ่งจองหองอย่างที่โดนวิพากษ์วิจารณ์มาตลอดนับตั้งแต่เปิดซีซั่นผลงานที่ไม่เคยสนใจเกมรับและมักจะเดินทอดน่องจนทำให้ทีมต้องเสียหาย จะต้องไม่เกิดขึ้นในเกมนี้และเกมต่อๆไปจริงๆแล้วหนุ่มเทนเป็นนักเตะที่มีศักยภาพมากพอที่จะก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในแบ็คขวาที่เก่งที่สุดในโลกแต่ด้วยการที่เขาไร้คู่แข่งในการแย่งตำแหน่งอยู่และเวลานี้กับหงแดงอาจส่งผลต่อความมุ่งมั่นและความทะเยอทะยานฉะนั้นสิ่งที่นักเตะจะต้องทำก็คือเรียกสติกลับคืนมาอีกครั้ง อย่าลืมนะครับว่าสมัยที่เจ้าตัวเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงไม่มีแม้แต่วินาทีเดียวที่เขาจะเดินเอ้อระเหยลอยชายตอนที่เล่นเกมรับที่สำคัญตอนนี้ฝั่งขาดูเหมือนว่าเป็นบ่อน้ำมันของคู่แข่งจ้องจะเล่นงานนั่นทำให้ดาวเตะเลือดผู้ดีต้องมีสมาธิกับการเล่นให้รัดกุมมากยิ่งขึ้น การเติมเกมรุกมันอยู่ในสายเลือดแต่ถ้าอยากเพิ่มพูนความสมบูรณ์แบบในการเล่นก็ต้องมีความรับผิดชอบในเกมรับอีกด้วย ประเด็นที่ 4 อาแจ็กเปลี่ยนไปเยอะแต่ยิ่งอันตราย อาแจ็กในยุคใหม่ภายใต้การกุมงานของอัลเฟรด ชรอยเดอร์ผลงานโดดเด่นเหลือเกินแม้พวกเขาจะขายนักเตะตัวหลักอย่างลิซานโดมาร์ติเนส และแอนโทนีไปให้กับแมนยูพร้อมกับกุนซือเอริกเทนฮากก็ย้ายไปทำงานที่นั่น แต่ฟอร์มของทีมนับตั้งแต่เปิดซีซั่นยังคงดุดันและโหดกว่าสมัยที่เอริกเทนฮากกุมทัพด้วยซ้ำโดยฟอร์มในลีกแข่ง 6 เกมคว้าชนะแบบ 100% แถมตะบันประตูไปถึง 21 ลูกเสียด้วยโดยเสียไปแค่ 3 ลูกเท่านั้นขณะที่ผลงานในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเกมแรกก็จัดการสอยเรนเจอร์ทีมดังจากแดนสหราชอาณาจักร 4-0 ดังนั้นเป็นการเปลี่ยนแปลงของอาแจ็กซ์ที่เกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์นี้กลายเป็นการสร้างแรงกระตุ้นที่ทำให้ผลงานได้ดีขึ้นกว่าเดิมฉะนั้นช่วงเวลาที่ลิเวอร์พูลกำลังระส่ำระสายแบบนี้อาจเป็นโอกาสทองที่พวกเขาจะยัดเยียดความประชันกับทีมของเจอร์เก้นคล็อปต่อหน้าสาวก The Kop ก็เป็นไปได้ ประเด็นที่ 5 ชัยชนะเป็นมากกว่า 3 คะแนน แม้ว่าเจอร์เก้นคล็อปมีเป้าหมายชัดเจนว่าต้องการคว้าชัยชนะต่อหน้าแฟนบอลที่แอนฟิลด์ในเกมนี้ให้ได้แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือรูปแบบการเล่นของทีมก็ต้องโดดเด่นและอันตรายควบคู่ไปด้วยอย่าลืมนะครับว่าสถานการณ์ของทีมกำลังเผชิญอยู่แต่ถ้าหากทำผิดพลาดไม่ได้3คะแนนที่ตั้งเป้าเอาไว้ก็บอกเลยว่าภายในห้องแต่งตัวของทีมคงเต็มไปด้วยบรรยากาศที่มาคุกอย่างแน่นอนเพราะนั่นหมายถึงความมั่นใจของพวกเขาจะยิ่งหดหายไปอีกหลายเท่าแม้ในเกมสุดสัปดาห์จะมีการประกาศงดก็ตามแต่มันก็ไม่ใช่เวลาและไม่ใช่เป็นผลดีเนื่องจากความรู้สึกผิดหวังมันจะค่อยๆกินความมั่นใจไปเรื่อยๆและกว่าที่ทีมจะลงแข่งขันก็จะกลายเป็นปัญหาสะสมจนทำให้ทีมเล่นอย่างขาดสติและขาดสมาธิดังนั้นสิ่งที่เจ้านายใหญ่เลือดดอยต้องการก็คือการนำลูกทีมคว่ำอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมให้ได้เพราะนั่นเปรียบเสมือนยาชูกำลังชั้นดีที่จะทำให้พวกเขาฟื้นตัวจากฟอร์มการเล่นอันย่ำแย่ในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 13 กันยายนแฟนๆห้ามลืมโดยเด็ดขาดนะครับวันนี้ลิเวอร์พูลของเราลงเล่นกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับนอนดึกแต่คุ้มแน่ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ